ค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นป หนึ่งทับห้า นะคะ พบกันอีกครั้งในรายวิชาคณิตศาสตร์สองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเนื้อหาต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนนะคะ เป็นหนังสือเรียนนะคะกับแบบฝึกหัดนะคะ คณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะอ่ะเด็กๆนะคะ เตรียมพร้อมแล้วนะคะ เราจะมาเรียนอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะ ขออนุญาตนำเสนอหน้าจอให้เด็กๆนะคะ อ่า เนื้อหาที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องของ อ่าการหาผลลัพธ์นะคะ โดยเรื่องของเป็นเรื่องของศูนย์กับการบวก ถ้าเด็กๆเรียนเนื้อหานี้แล้วนะคะ จะต้องสามารถหาผลลัพธ์ศูนย์กับการบวกได้ถูกต้องนะคะอ่ะเด็กๆนะคะ ลองดูในหนังสือเรียนนะคะที่หน้า เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เด็กๆลองดูสถานการณ์ปัญหานะคะ ดูเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะ ในกล่องดินสอไม่มีดินสออยู่เลยนะคะ ไม่มีดินสอเลยเนี่ยเด็กผู้หญิงคนนี้ทำหน้าเศร้าไม่มีดินสอเลย แต่เพื่อนผู้ชายคนนี้บอกว่าผมให้หนึ่งแท่งนะคะ แสดงว่าแต่เดิมเด็กผู้หญิงคนนี้มีดินสออยู่ศูนย์แท่งนะคะ แต่เพื่อนให้อีกหนึ่งแท่งรวมเป็นดินสอนะคะหนึ่งแท่งใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นประโยชน์สัญลักษณ์การบวกก็คือศูนย์บวกหนึ่งเท่ากับหนึ่งนะคะ เห็นไหมมีศูนย์นะคะบวกอยู่กับหนึ่งได้เท่ากับหนึ่งนะคะอ่ะสถานการณ์ต่อไปนะคะ ในกล่องดินสอสีแดงไม่มีดินสออยู่เลยเห็นไหมคะเนี่ยอ่ากับกล่องดินสอสีเหลืองเนี่ยมีดินสออยู่สี่แท่งเห็นไหมหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ รวมเป็นดินสอสี่แท่งนะคะ ตรงกล่องดินสอสีแดงเนี่ยไม่มีดินสอก็คือศูนย์นะคะ บวกกับสี่เท่ากับสี่เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นศูนย์บวกสี่ได้เท่ากับสี่นะคะ คุณครูก็เลยตั้งข้อสังเกตให้นะคะ บอกว่าศูนย์บวกกับจำนวนใดนะคะ จะได้ผลบวกเท่ากับจำนวนนั้น เห็นไหมศูนย์บวกสี่ได้เท่ากับสี่เห็นไหมคะอ่าต่อไปนะคะ ลองดูในหนังสือเรียนที่หน้า เจ็ดสิบแปด นะคะอ่ะ เนี่ยในสถานการณ์ตรงนี้ตู้หนังสือเด็กๆเห็นตู้หนังสือไหมคะอ่ะตู้หนังสือชั้นบนเห็นไหมมีนิทานอยู่หกเล่มเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแต่ตู้ชั้นล่างคือตรงนี้เห็นไหมคะไม่มีดินไม่มีหนังสือเลยคือมีหนังสือศูนย์เล่มรวมเป็นกี่เล่มเห็นไหมคะอ่ะชั้นบนมีหกเล่มชั้นล่างศูนย์เล่มรวมมีหนังสือหกเล่มนะคะ ประโยชน์เสร็จแล้วก็คือหกบวกศูนย์เท่ากับหกเห็นไหมศูนย์บวกกับอะไรก็จะได้จำนวนนั้นเห็นไหมคะอ่าลองดูนะว่าเด็กๆจะตอบได้ไหมนะคะ ในจานนะคะจานแรกมีขนมเค้กห้าชิ้น จานที่สองไม่มีขนมเค้กเลยรวมแล้วคือมีขนมเค้กห้าชิ้นเห็นไหมคะเพราะฉะนั้นประโยชน์สัญลักษณ์คือห้าบวกศูนย์ได้เท่ากับอะไรคะ ห้า นั่นเองนะคะจำนวนใดคุณครูมาย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าจำนวนใดบวกกับศูนย์ก็จะได้ผลบวกเท่ากับจำนวนนั้นนะคะอ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆนะคะ ลองมาเติมตัวเลขแสดงจำนวนนะคะเหมือนที่คุณครูนะคะบอกว่าศูนย์บวกจำนวนใดก็ได้จำนวนนั้นนะคะที่หน้าเจ็ดสิบเก้าหนังสือเรียนหน้าเจ็ดสิบเก้าอ่ะเด็กๆลองดูนะคะศูนย์บวกหก ก็ต้องได้เท่าไหร่คะ หกเห็นไหมคะก็ต้องได้เท่ากับจำนวนเดิมอ่ะข้อสอง ศูนย์บวกห้านะคะก็ต้องได้ ห้าเห็นไหมอ่ะศูนย์บวกหนึ่งก็ต้องได้หนึ่งใช่ไหมคะอ่ะแปดบวกศูนย์ต้องได้เท่ากับจำนวนนั้นก็คือแปดนะคะอ่ะเก้าบวกศูนย์ได้เท่าไหร่ลูก อ่ะเก้านะคะสามบวกศูนย์ได้เท่าไหร่คะได้เท่ากับจำนวนนั้นก็คือสามนะคะต่อไปศูนย์บวกสอง ก็ได้สองเห็นไหมเจ็ดบวกศูนย์ก็ได้เจ็ด อ่ะศูนย์บวกสี่นะคะได้สี่สุดท้ายสิบบวกศูนย์ได้เท่าไหร่ลูก ได้สิบนะคะอ่ะเด็กๆเข้าใจนะคะว่าศูนย์บวกอะไรก็ได้เท่ากับจำนวนนั้นนะคะอ่ะลองมาดูนะคะที่หน้าแปดสิบนะคะตรวจสอบความเข้าใจซินะคะให้โยงว่าวนะคะไปหาตัวเลขศูนย์บวกเจ็ดอ่ะโยงไปหาตรงไหนดีนะ ศูนย์บวกเจ็ดก็ต้องได้อะไรคะโอเคได้เจ็ด สองบวกศูนย์โยงไปหาเลขอะไรคะเลขสอง เก้าบวกศูนย์เท่าไหร่ลูก เก้านะคะศูนย์บวกสี่ได้ สี่สุดท้ายสิบบวกศูนย์ได้อะไรคะ สิบนะคะโอ้โหเด็กๆชั้นป หนึ่งทับห้าน่าจะเก่งทุกคนนะคะน่าจะทำได้ทุกคนนะคะอ่ะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้นะคะจำนวนใดบวกกับศูนย์หรือศูนย์บวกกับจำนวนใดผลบวกก็จะมีค่าเท่ากับจำนวนนั้นนั่นเองนะคะอ่ะหวังว่าเรื่องนี้นะคะคงจะไม่ยากเกินไปนะคะสำหรับที่เด็กๆนะคะจะทำนะคะอ่ะหลังจากที่เรียนเนื้อหานี้แล้วนะคะครูมอบหมายนะคะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดนะคะในแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์เล่มหนึ่งนะคะที่ แบบฝึกหัด สองจุดสี่ นะคะเพื่อตรวจสอบความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมานำส่งนะคะตอน ที่เรามาเจอกันนะคะเด็กๆทำเสร็จแล้วก็เก็บไว้ที่ตัวเองก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปขี่ม้าเล่นไม่ใช่เหรอ